นะนี่เจ้าช่วยข้าไว้อย่างนั้นเหรอหรือว่าเจ้าจะเป็นนักปรุงโอสถระดับสวรรค์กัน
นั่นไงล่ะ เพียงแค่หยุดการเสียสละชีวิตของเจ้าไว้ ค่ายกลหกวิถีก็จะหายไปแล้ว
ท่านอาจารย์ค่ายกลนี้มันคืออะไรกันทำไมเขาต้องเสียสละชีวิตของเขาด้วยข้าไม่เห็นจะเข้าใจเลยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ค่ายกลหกวิถีนั้นอาศัยการกลืนกินชีวิตของมนุษย์ ยิ่งมีคนตายมากเท่าไหร่แล้วก็ความสามารถและพลังของมันก็จะยิ่งสูงเพิ่มขึ้น เจ้าจงใจล่อข้ามาที่นี่เพื่อให้พวกข้านั้นฆ่าเจ้า เพื่อที่ข้านั้นจะได้ตายไปกับเจ้า ข้าพูดถูกใช่ไหมล่ะ
เจ้าพูดถูกแล้วข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะรู้ความลับของค่ายกลนี้ได้ อย่างนี้นี่เองค่ายกลหกวิถีนั้นช่างเป็นค่ายกลที่เลวร้ายซะจริงๆหากผู้คนทั้งหมดที่เชิงเขาถูกกลืนกินไปแล้วก็คนที่ตามมาจะต้องกลายเป็นหายนะครั้งยิ่งใหญ่แน่นอนข้าไม่คิดเลยว่าในโลกใบนี้จะมีสิ่งที่หวงเทียนหยุนผู้นี้ไม่รู้อยู่ด้วยต้องขอบคุณท่านอาจารย์มากๆเลย
เอาล่ะ ทีนี้ก็พาข้าไปพบกับพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าซะ
พระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ได้อยู่ที่วิหารแห่งแสงนี้แล้วละ ท่านอาจารย์ข้าไม่พบพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์ของพวกมันที่วิหารแห่งแสงนี่เลยหรือว่ามันจะหนีไปก่อนหน้านี้แล้ว บอกข้ามาซะดีๆว่าพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์ของเจ้านั้นหายไปอยู่ที่ไหนกันถ้าเจ้ายอมบอกข้ามาข้าก็จะปล่อยให้เจ้ามีชีวิตอยู่ต่อไปเฮ้อข้านั้นสามารถใช้ค่ายกลหกวิถีได้โดยไม่เกรงกลัวความตายด้วยซ้ำมดปลวกที่ไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้าอย่างพวกเจ้าอย่าได้หวังที่จะได้รู้ที่อยู่ของพระเจ้าผู้บริสุทธิ์จากปากข้าเลยแม้ว่าเจ้าจะทรมานข้าหรือว่าฆ่าข้าให้ตายข้าก็ไม่ยอมบอกหรอก
แล้วถ้าข้าทำให้ชีวิตเจ้าเลวร้ายยิ่งกว่าความตายล่ะ
เดี๋ยวนะเจ้าหมายถึงอะไรกัน
ตอนที่ข้าช่วยเจ้าไว้เมื่อกี้นี้ ข้าผสมยาหลายชนิดเข้าไปด้วยกัน และบางชนิดนั้นก็เป็นอันตรายกับเจ้า พวกมันจะสร้างพิษร้ายแรง และออกฤทธิ์ทุกๆสามวัน เมื่อพวกมันออกฤทธิ์แล้วก็ มันก็จะเหมือนพวกแมลงพิษต่างๆนับหมื่นตัวที่กัดแทะเจ้าอยู่ตลอดเวลา
เดเดี๋ยวนะหากพวกเจ้าทำเช่นนี้แล้วก็พวกเจ้ามันก็น่ารังเกียจซะยิ่งกว่าวิหารแห่งแสงของพวกข้าอีกไม่ใช่หรือไง น้อยแน่เจ้ายอมรับแล้วใช่ไหมว่าวิหารแห่งแสงของเจ้านั้นมันน่ารังเกียจขนาดไหน
หากไม่มียาแก้พิษแล้วก็ความเจ็บปวดนี้จะอยู่กับเจ้าไปตลอดชีวิต และเจ้าเชื่อหรือไม่ว่าข้าสามารถกระตุ้นคุณสมบัติทางยานี้ ให้เจ้าได้สัมผัสถึงความรู้สึกของมันล่วงหน้าได้
ก่อนจะเย็นก่อนนั้นผู้ทรงเกียรติข้าบอกแล้วข้าพูดแล้ว พระเจ้าศักดิ์สิทธิ์และพระบุตรศักดิ์สิทธิ์นั้นได้หายตัวไปตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้ว ก่อนออกไปนั้นพวกเขาได้นำสิ่งต่างๆออกไปทั้งหมดรวมทั้งอาวุธศักดิ์สิทธิ์ด้วย พวกเขานั้นน่าจะไปสักการะเทพเจ้าที่แท้จริงแต่ข้าเองก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ไหน เทพเจ้าที่แท้จริงอย่างนั้นเหรอหรือว่าจะเป็น พวกเขาออกไปที่ไหนกัน
ช้าก่อน บุตรศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าพูดถึงนั้นเป็นชายหนุ่มหรือเปล่า เขาใช้พลังทมิฬ แม้แต่เลือดของเขานั้นก็ยังเป็นสีดำ เขาเคยไปที่ดินแดนต้นกำเนิดหรือเปล่า
เออนายน้อยเฟิง ท่านรู้จักกับท่านบุตรศักดิ์สิทธิ์เฉิงซีด้วยอย่างนั้นหรือขอรับ
ฮึพวกเราเป็นมากกว่าคนรู้จักกันซะอีก คาดไม่ถึงเลยว่าชายผู้นี้จะกลายเป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์ของพันธมิตรแห่งแสง เช่นนั้นพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์ของพันธมิตรแห่งแสงจะต้องปกป้องเขาอยู่แน่ๆ ข้าเกรงว่าการกำจัดเขาในอนาคตนั้นต้องไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆ
ท่านอาจารย์ข้ารู้แล้วว่าพวกเขาหนีไปที่ไหนกัน ตามข้ามาเร็ว เออนายน้อยเฟิงช้าก่อน ท่านยังไม่ได้แก้พิษให้ข้าเลยเนาะ
เออ ดื่มเหล้าให้น้อยลงและกินผักให้มากขึ้น นอนเร็วขึ้นตื่นเช้าหน่อย พยายามออกกำลังกายบ่อยๆ พิษจะหายไปเองตามธรรมชาติหลังจากเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนนะ
นี่มัน แค่นี้เองงั้นหรือ มันง่ายขนาดนั้นเลยงั้นหรือ ท่านอาจารย์ ท่านได้ผสมยาพิษที่จะทำให้ชายผู้นั้นตายจริงๆอย่างนั้นหรือ
ไม่หรอกนะ ข้าแค่โกหกเขานะ คนแบบนี้จะไม่มีทางบอกความจริงหรอกนะ จนกว่าจะทำให้เขารู้สึกกลัวนะ
ท่านอาจารย์ ตอนนี้ดูเหมือนว่าท่านกำลังจะชั่วร้ายมากขึ้นนะ อีกหน่อยท่านก็ตามหวงเทียนหยุนผู้นี้ทันแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่าอาจจะเป็นเพราะว่าข้าอยู่ใกล้เจ้ามากไปนะ
บุตรศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง นี่ก็ผ่านไปสองปีแล้วนะ ข้ายังอยู่ตรงนี้และรอคอยการกลับมาของเจ้า ใครกัน รอไงจะใครอีก
เจ้าคือพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์ของพันธมิตรแห่งแสงงั้นสินะ แล้วบุตรศักดิ์สิทธิ์ล่ะหายไปอยู่ที่ไหนกัน
บุตรศักดิ์สิทธิ์เช่นนั้นหรือ ฮ่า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 ลูกชาย เจ้าเห็นไหมในโลกใบนี้ยังมีคนตามหาเจ้าอยู่ เจ้ามาที่นี่เพื่อจัดการล้างแค้นกับเขาอย่างนั้นหรือ ไม่ว่าจะเป็นความลับหรือความขุ่นเคืองใดๆ วันนี้ข้าจะเป็นคนจัดการให้เขาเอง ท่านอาจารย์ระวัง